บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ 157 ดำเนินรายการโดยผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์
และผมวริศ ลิ้มทองกุลครับ
คุณผู้ฟังครับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยเรากำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยปีที่แล้ว 2568 อยู่ที่ 33 ล้านคน ลดลงจากปีก่อนหน้ามากถึง 7.23% นะครับ และยังเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่นักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยลดน้อยลง หรือพูดได้ว่าถ้าไม่นับช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทย ถือว่าทำสถิติลดลงมากเป็นประวัติการณ์เลยครับ
ถ้าดูอันดับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วในปีที่แล้วปี 2568 ชาวมาเลเซียแซงหน้าชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทยมากเป็นอันดับที่ 1 คือมากกว่า 4,500,000 คน แต่ว่าก็ยังลดลงเกือบ 9% จากปีก่อนหน้านะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวจีนลดลงมากถึง 33% โดยในปีที่แล้วมีคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยราว 4,400,000 คน แม้แต่นักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ที่ชอบมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยมากก็ลดลงมากถึง 17% สถิติปีที่แล้วอยู่ที่ 1,500,000 คนครับ
ไม่ใช่แค่จำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดน้อยลงเท่านั้นนะครับ แต่ยอดการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวก็ลดลงด้วย ซึ่งหมายถึงรายได้ของบรรดาบริษัททัวร์ โรงแรม ร้านอาหาร ร้านค้า รวมๆกันเป็นเม็ดเงินที่เข้าสู่เศรษฐกิจไทยนั้นลดลงอย่างมากเลยครับ
พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราสองคนจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงลดน้อยลงและยังจับจ่ายใช้สอยน้อยลงด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวคนไทยที่ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการท่องเที่ยวครั้งนี้ เราจะไปฟังกันว่าเธอทำยังไงถึงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเอาไว้ได้นะครับ
ที่จริงแล้วสถานการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเมืองไทยเท่านั้นนะครับ สาเหตุสำคัญก็คือพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทั่วโลก เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง นักท่องเที่ยวจีนยุคนี้เลือกกิน เลือกเที่ยว เลือกใช้จ่ายมากขึ้น โดยธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนแล้วก็คือร้านค้าปลอดภาษีหรือดิวตี้ฟรี
ใช่แล้วครับเกาหลีใต้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ยอดขายดิวตี้ฟรีในเกาหลีใต้พึ่งพานักท่องเที่ยวจีนสูงถึง 70% แม้ว่าในช่วง 11 เดือนแรกของปี 2568 จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าเกาหลีใต้จะฟื้นตัวกลับมากว่า 90% แต่ยอดขายดิวตี้ฟรีกลับไม่กระเตื้องขึ้นตามและร่วงลงไปอยู่ที่ในระดับเดียวกันกับเมื่อ 10 ปีก่อนเลยครับ วิกฤตนี้ส่งผลให้ยักษ์ใหญ่ดิวตี้ฟรีหลายเจ้าของเกาหลีใต้ ยอมสละสิทธิ์สัมปทานบางส่วนในท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน เนื่องจากยอดขายที่ซบเซา แล้วก็ค่าเช่าที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ
ญี่ปุ่นก็เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นยังเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆที่นักท่องเที่ยวจีนชอบไป แต่ว่ายอดขายดิวตี้ฟรีในญี่ปุ่นในช่วง 10 เดือนแรกของปีที่แล้ว ลดลงถึง 15% และญี่ปุ่นยังจะได้รับผลกระทบอีกมากจากความขัดแย้งเรื่องไต้หวัน ซึ่งรัฐบาลจีนได้สั่งให้ตัดเที่ยวบินจากจีนไปญี่ปุ่นมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับ
การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือพฤติกรรมทางด้านการท่องเที่ยวของชาวจีนที่เปลี่ยนไปจากการไปเป็นกรุ๊ปทัวร์ สู่การท่องเที่ยวด้วยตัวเอง หรือในภาษาจีนเขาเรียกว่าจื้อโหยวสิง โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนรุ่นใหม่นิยมเดินทางด้วยตัวเองมากขึ้น และลดการพึ่งพากรุ๊ปทัวร์ที่มักจะมีการบังคับซื้อของในร้านค้าต่างๆด้วย นักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ทางด้านวัฒนธรรม และก็แบรนด์สินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์นะครับ มากกว่าสินค้าแบรนด์เนมกระแสหลักในร้านดิวตี้ฟรีครับ
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยจากนโยบายภายในของประเทศจีนด้วยนะครับ คือการเติบโตของอีคอมเมิร์ซที่ผู้บริโภคสามารถสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศได้ง่าย ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในราคาที่ใกล้เคียงกัน ที่สำคัญก็คือรัฐบาลจีนมีการดำเนินการปราบปรามของหิ้วหนีภาษี หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าไต้โก้อย่างเข้มงวดทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวเมืองนอก แล้วก็หาโบนัสใส่กระเป๋า โดยการรับหิ้วของหายไปมากเลยครับ
ใช่ครับเศรษฐกิจในประเทศจีนตอนนี้ก็ชะลอตัว ผู้บริโภคชาวจีนก็เลยระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้น ส่วนรัฐบาลจีนก็สนับสนุนตลาดดิวตี้ฟรีภายในประเทศอย่างมาก เช่นการประกาศให้เกาะไหหลำหรือไหหนาน เป็นเขตปลอดภาษีทั้งเกาะ ไม่นับรวมกับการขยายตัวของดิวตี้ฟรีในเมืองใหญ่อย่างกรุงปักกิ่ง และก็นครเซี่ยงไฮ้ด้วยครับ
ถึงแม้ว่าการท่องเที่ยวของไทยเราและอีกหลายประเทศจะเผชิญความยากลำบากจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลง และเม็ดเงินที่หายไป แต่ผมได้คุยกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวรายหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ในการตอบรับความเปลี่ยนแปลง และรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ได้ คือคุณศิรดาพิชยไพบูลย์กรรมการผู้จัดการบริษัท The Root Route ซึ่งบริษัทของเธอทำโปรแกรมท่องเที่ยวแบบลุ่มลึกครับ
มันมี demand ของเขาเรียกอะไรเหมือนความคาดหวังอะค่ะ expectation ของลูกค้าที่มันเริ่มต่างออกไปนิดนึงคือเรื่องของ niche experience อะค่ะเช่นแบบว่าอะไรที่มัน deep ขึ้นอะไรที่มันเหมือนแบบลงไปถึงรากหรือว่าอะไรที่มันไม่ mainstream อะค่ะเพราะว่ามันเหมือนใน market มันก็จะมีเรื่องของโอเค must visit place นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเป็นแบบ landmark แต่ทีเนี้ยมันก็เริ่มมี request อะไรที่มันต่างออกไปพิเศษขึ้น
สิ่งที่คุณศิรดานำเสนอสอดคล้องกับเทรนด์ของนักท่องเที่ยวยุคนี้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงจากการซื้อของมาเป็นการซื้อประสบการณ์ ได้ทำอะไรที่แตกต่างออกไปจากชะโงกทัวร์ที่มาแค่ถ่ายรูป เช็คอิน กินอาหารช้อปปิ้ง แล้วก็เดินทางกลับ โดยนักท่องเที่ยวยุคใหม่นี้ยินดีที่จะจ่ายเงินมากขึ้นสำหรับความ Exclusive และการบริการที่แตกต่างจากคนอื่นๆครับ
ใช่เลยครับ ลูกค้าหลักๆของคุณศิรดาเป็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก ที่อยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในประเทศไทย เช่นเที่ยวในชุมชนท้องถิ่น ฝึกสมาธิสวดมนต์ในวัด เรียนทำอาหาร จัดดอกไม้ หรือล่องเรือในลำคลอง เธอบอกว่าถึงแม้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะลดลง แต่ว่ารายได้ต่อหัวจากนักท่องเที่ยวจะมากขึ้น ถ้าหากสร้างประสบการณ์พิเศษได้ตามที่ลูกค้าคาดหวัง
ถ้าสมมุติปริมาณเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ รายได้สุทธิอะค่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะตาม จำนวนคนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโอเคเรายังไงแล้วในอุตสาหกรรมอะค่ะมันก็จะต้องมีหลากหลายระดับถูกไหมคะแต่ว่าเราทำยังไงให้เหมือนเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่ได้มากขึ้นนะคะเหมือนเป็นการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมด้วย
สภาวะที่เกิดขึ้นกับธุรกิจอื่นๆ หลายอย่างในตอนนี้ก็คือ กลุ่มลูกค้า High-end ที่มีกำลังซื้อสูงยังคงไปได้ดี ส่วนกลุ่มลูกค้าระดับกลางๆ หายไปอย่างมาก เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี บรรดาชนชั้นกลางจึงลดการใช้จ่าย ซึ่งก็ทำให้กลุ่มสินค้าราคาประหยัดขายได้มากขึ้น แต่ว่าสำหรับการท่องเที่ยวแล้ว การลดต้นทุนจะทำให้คุณภาพลดลงด้วย เช่นต้องลดระดับโรงแรม ลดคุณภาพอาหาร หรือไม่ก็ต้องหารายได้ชดเชยจากการบังคับให้ลูกค้าซื้อของ และที่เลวร้ายมากขึ้นก็คือการหลอกลวงลูกค้า ในลักษณะของทัวร์ศูนย์เหรียญที่เป็นข่าวกันแพร่หลายนะครับ
ใช่ครับ การท่องเที่ยวในหลายประเทศได้ปรับกลยุทธ์ จากการแข่งขันด้านราคามาเป็นการสร้างความทรงจำในการเดินทาง ที่หาจากที่อื่นไม่ได้ อย่างประเทศตะวันออกกลาง เช่น โดฮาและดูไบ ก็เริ่มประสบความสำเร็จในการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยโมเดลนี้ ทั้งๆที่ประเทศตะวันออกกลางไม่ได้มีโบราณสถานหรือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามโดดเด่นเท่าไหร่
หลายคนอาจจะคิดว่าการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ต้องลงทุนมากมาย แต่ที่จริงแล้วการท่องเที่ยวก็คือการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และยังมีผลกระทบต่อชุมชนด้วย เหมือนที่หลายประเทศกำลังเผชิญปัญหานักท่องเที่ยวล้นเกินหรือ Over Tourism อยู่ณขณะนี้นะครับ
คุณศิรดาเจ้าของบริษัทท่องเที่ยว The Root Root บอกว่าการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่คิดเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะๆ รายได้มากๆ แต่ว่าต้องกระจายผลประโยชน์ให้กับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะชุมชนเจ้าของพื้นที่ ถ้าคนในท้องถิ่นได้ประโยชน์ เขาก็จะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว และยังจะช่วยกันอนุรักษ์รักษาด้วยครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความภาคภูมิใจในสิ่งที่ชุมชนเขามีอะค่ะเพราะว่าเขาเป็นที่เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของละกันเหมือนเราเองด้วยก็คือเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมเหล่านั้นนะคะที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่เคย ไม่เคยตระหนักว่าเออจริงๆแล้วอันเนี้ยมันพิเศษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือการเพิ่มมูลค่าเพิ่มกับสิ่งของในชีวิตประจำวันที่เราอยู่ด้วยกันกับมันมากกว่าค่ะแล้วเมื่อเรา มีความตระหนักแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการรักษา สิ่งเหล่านี้เอาไว้อย่างยั่งยืนนะคะเพราะว่าเราเห็นว่ามันมีคุณค่าแล้วเราก็พยายามรักษามันไว้อะค่ะ
คุณศิรดายังบอกกับผมด้วยนะครับว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวสามารถใช้เทคโนโลยีมาช่วยลดต้นทุนได้ เช่นใช้โซเชียลมีเดียช่วยโปรโมท หรือว่าใช้ AI จำลองภาพเสมือนจริงเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพได้ว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์พิเศษอย่างไร
ครับพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้ เราได้เล่าถึงสาเหตุที่การท่องเที่ยวของไทยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหานักท่องเที่ยวที่ลดน้อยลง รายได้ที่หดหายไป แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์จากผู้ประกอบการท่องเที่ยว ที่ประสบความสำเร็จในการรักษาฐานลูกค้าระดับคุณภาพเอาไว้ด้วยนะครับ ประเทศไทยเรายังจำเป็นต้องใช้การท่องเที่ยวเพื่อเป็นจักรกลหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ก็ต้องคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกันกับชุมชน และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัฒนธรรมเพื่อความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและก็สังคมในระยะยาวด้วยครับ
หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องราวต่างๆในมุมมองของโลกตะวันออก สามารถติดตามพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในช่องทางต่างๆ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ ผ่านทาง YouTube รวมถึง TikTok และเราก็ยังมีเพจ Facebook บูรพาไม่แพ้ที่มีข่าวและบทความที่น่าสนใจอัปเดตเป็นประจำทุกวันอีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังเพียงแต่ค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก